มึงเคยมีความสุขเวลาเห็นคนกินข้าวปะล่ะ ก็นั่นแหละ กูก็แค่ ไปเจอเด็กวัดอ่ะแล้วก็อยากทำข้าวให้เขากิน มันน่าเอ็นดูดีอ่ะ
ขอบคุณสำหรับมื้อนี้นะเว้ย กูโคตรดีใจเลยได้กินต้มยำปลาทู
แล้ว นี่พี่เดี่ยวทำเมนูอะไรอะ
ปลาทูทอดราดพริกอ่ะ
ปลาทูทอดราดพริก
อืม
โอ้โห วันนี้โคตรโชคดีเลยอะ ได้ปลาทูทอดราดพริกด้วย
อืม กูดวงดีอ่ะหลวงลุงชอบให้ของดีๆมากิน กินกันเลยวะ
แต่พอได้เจอเธอ ได้กินข้าวด้วยกัน เหมือนแต่งเติมฝัน ให้เข้าใจได้มากมาย พูดคุยเรื่องราวหลากหลายส้มตำหรือพิซซ่า แค่มีเธอเท่านั้นคงจะดีถ้ามีเธอกับฉันอะไรก็ได้ ก็ขอแค่มีเธอเพราะฉันทนไม่ได้หรอกถ้าต้องนั่งคนเดียวทุกๆวัน ขอได้ไหมช่วยมาเธออยากให้เราได้อยู่ด้วยกัน